10บน ชน สูตรที่1ครับ อาจารย์เอามาให้ดูทีละสูตรครับแล้วก็ค่อยๆชนกันไปนะครับ ชนทีเดียว3สูตร มันอาถรรพ์เกินไปครับ ค่อยๆดูทีละสูตรสูตรไหนชอบก็จับ ดึงจับชนเอาเองนะครับ อาจารย์ช่วย เอามาลงให้ดูแต่ถ้าชนไอ้แล้วมันไม่ค่อยเข้าบางทีมันก็เข้าครับ เที่ยวนี้เอาทีละสูตรนะครับ ใครขี้เกียจชนขี้เกียจดูก็ ไม่ต้องดูครับตัดปัญหานะครับ แต่ทางที่ดีดูข้อมูลให้ละเอียดดีกว่าครับเงินก็ไม่ต้องเสียดูฟรีนะครับ ส่วนคนที่เป็น VIP อาจารย์จะ ชนให้ด้วยความ เต็มใจครับ ด้วยความยากเข็นนะว่าจะตัดสินใจนะตัดสินใจได้นะทุกคนต้องเข้าใจนะครับ โคตรโคตรเหนื่อยเลยนะ โอเคครับงวดที่1เด่นหลัก10 4 6 8 9 1ออก6 7งวดที่2 1 3 5 6 8ออก1 8งวดที่3 9 1 3 4 6ออก1 9งวดที่4 0 2 4 5 7ออก4 2งวดที่5 6 8 0 1 3ออก0 1 2นะครับ มา1นะหลัก10งวดที่6เด่นหลัก10 9 1 3 4 6นะครับ ออก1 9 6ได้9หลัก10งวดที่7 6 8 0 1 3 6 8 0 7นะครับ ได้0หลัก10งวดที่8 9 1 3 4 6 ออก4 1 7งวดที่9 5 7 9 0 2 ออก405งวดที่10 24679ออก594งวดที่11 13568ออก583งวดที่12 68013ออก332งวดที่13 35780ออก703หลัก10 0งวดที่14 13568ออก669ได้6หลัก10นะ15ครับ35780ออก106ได้0หลัก10งวดที่16 57902ออก106 17 13568ออก789งวดที่18 68013ออก805ครับมา0 19 57902ออก093มา9นะครับ20 4 6 8 9 1ออก196 9หลัก10 21 79124ออก519มา1นะ22 91346ออก411 1หลัก10 23 9 1 3 4 6จะติดไหมงวดนี้ หลัก10บนนะครับ จดไว้ดูก่อนครับจดไว้ดูเอาไว้ชนเล่นๆเป็นข้อมูลไปนะครับ ค่อยๆเลือกค่อยๆคัดนะครับ ใจเย็นๆ อาจารย์เอามาให้ดูทุกคนนะครับเป็นห่วง มีข้อมูลดีกว่าไม่มีเลยนะ การเล่นหวยต้องวัดดวงครับ ลอตเตอรี่ เดิมพันมันสูงรางวัลมันเยอะ อุดหนุนแต่รัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ มีอีก2สูตร แล้วก็เดี๋ยวมีแนวอื่นๆมาให้ดูเพิ่มเติมครับ ค่อยๆจดค่อยๆดูไปนะครับ ดูแล้วคอมเมนต์บ้างนะครับจะได้รู้ว่ามีคนดู มีคนไทย มีคน ดูด้วยความตั้งใจไม่ใช่เผลอมากดดูยอดวิว ก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับ ค่อยๆดูไปวัดดวงไปนะครับโอเค อยากรวยก็ต้องขยัน คนขยันต้องรวย91346